สวัสดีครับ ผมเซลเอกเบรกแตกจากร้าน RyuBikeBig นะครับผมวันนี้พามาชมรถเข้าใหม่จากทางร้านหนึ่งคันนะครับ เจ้าตัวนี้คือ Benelli Imperiale สี่ร้อย นะครับผมตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เล่มเขียวชุดโอนครบครับผมรายละเอียดราคาผมลงไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สามารถกดเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้เลย วันนี้ก็จะพามาดูสภาพรถรอบคันนะฮะพร้อมกับสตาร์ทให้ฟังเสียงของเครื่องยนต์นะครับผมว่าเป็นยังไงนะฮะ รถโดยรวมก็ค่อนข้างสวยเลยครับ จัดเต็มมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ดูจากยางด้านหน้าก่อนนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะดอกยาง เราตรวจเช็คสวิตให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับผม ห้องเครื่องยนต์ก็จะมีสีร่อนหน่อยนะครับนี่ แต่เครื่องยนต์ดีปกตินะครับ การันตีได้เลยว่ารถไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับผม อ่า ตรงนี้เจ้าของเก่าแจ้งมาว่าโดนหมาแทะนะฮะตัวนี้ ครับผม อ่า ไม่เคยล้มไม่เคยชนนะคันนี้ ยางด้านหลังก็ดอกยางยังเหลือยังใช้ได้อยู่เช่นเดียวกันนะครับผมโซ่สเตอร์ยังใช้ได้อยู่นะฮะ เบาะดำดุไม่มีขาดนะครับ ตัวถังก็ ดำดุอย่างนี้เลยนะฮะ ไม่มีบุบนะครับ พามาดูเลขไมล์ครับ เลขไมล์วิ่งมา หนึ่งหมื่นสามพัน โลนะครับผมวิ่งมานิดเดียวนะฮะ นี่นะครับรถพร้อมใช้งานเลยครับหาอยู่ไม่มีผิดหวังแน่นอน ห้องเครื่องยนต์ฝั่งขวาก็มีสีร่อนเช่นเดียวกันนะฮะ เช่นเดียวกับฝั่งซ้ายเลย แต่ตัวนี้สามารถเก็บได้ปกติครับผม เก็บสีได้นะฮะ นี่ครับได้เป็นตัวโม่งมานะฮะ ไฟด้านหน้าแต่งนะครับ ครับเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังเสียงของเครื่องยนต์นะครับ อ๋อแล้วก็ตรงนี้มีสีลอกด้วยนะครับ แต่เก็บได้ปกติฮะ ไม่มีปัญหาครับผม นี่ครับผม ชึงเดียวติดนะฮะสำหรับเจ้าตัว Benelli Imperiale สี่ร้อย คันนี้ เครื่องยนต์เดินดีมากครับอันนี้ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะฮะหายห่วงได้เลยไฟเลี้ยวก็ติดทั้งหน้าและหลังนะครับ เราตรวจเช็คสวิตช์ให้หมดแล้วเหลือแค่ลูกค้าเอาไปขี่หล่อๆอย่างเดียวเลยนะครับผม นี่นะ แต่ดังครับ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยนะครับนี่ ตรงกันล้มนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่า มีสองสีนะครับ มีสีเหลืองแล้วก็นี่ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวดูนี้ก่อน อ่า อารมณ์อย่างนี้เลยนะฮะ ดูอีกสีหนึ่งครับ นี่ครับผม โคตรเท่เลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวจะลองเบิ้ลให้ฟังเสียงของเครื่องยนต์นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะฮะ อืม off run ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะฮะสำหรับเจ้าตัว Benelli คันนี้ สนใจก็ติดต่อให้ไวครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ เจ็ด หก ศูนย์ แปด ไอ ดี ไลน์ เอกปากเกร็ดนะครับ ร้านตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรีศรีสมานซอย ห้า ครับผม search ใน Google Map ได้เลยครับผม RyuBikeBig นะฮะนำพาท่านมาถึงหน้าร้านเลย ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดทางร้านมีบริการวิดีโอคอลดูตัวรถให้ครับผม มีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ สำหรับวันนี้เซลเอกเบรกแตกร้าน RyuBikeBig กับเจ้าตัว Benelli คันนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ